สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาที่ห้องสวยแต่งครบพร้อมอยู่ย่านห้วยขวางกันค่ะ ถ้าใครทำงานอยู่ย่านนี้นะ บอกเลยว่าห้องนี้เหมาะกับคุณมากๆ ที่ตั้งของโครงการนี้คือเดินทางสะดวกมากเลยค่ะ แค่ 7 นาทีก็ถึงสถานีรถไฟฟ้า mrt ห้วยขวางแล้วค่ะสำหรับใครที่ขับรถในการเดินทางเป็นหลัก ออกไปเลี้ยวขวาไปรัชดาลาดพร้าวนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปพระราม 9 อโศกค่ะ แถวนี้ได้เป็นย่านของกินใกล้ห้างดังเซ็นทรัลพระราม 9 เอสพลานาดและเดอะสตรีทรัชดาค่ะ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่ 1 ห้องนอนที่กั้นสัดส่วนแล้วขนาด 37 ตารางเมตรค่ะ บอกเลยว่าห้องนี้ราคาคุ้มมากๆ เพราะว่าถ้าเทียบกันกับห้องไซส์เดียวกันที่ขายกันอยู่ปัจจุบันนี่คือเกือบ 4 ล้าน แต่ห้องนี้ราคาไม่ถึง 3 ล้านทุกคน ใครได้ไปนี่คือคุ้มมากๆเลย คือห้องที่เนี่ยดีกว้าง แล้วเขาก็แบ่งสัดส่วนมาให้หมดแล้ว คือเราสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่มากๆ กันว่าคนที่พักอาศัยในตึกนี้น่ารัก เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนที่ทำงาน แล้วก็ทุกคนเนี่ยรักษาความเงียบให้ด้วย สงบเย็นมีครบสระว่ายน้ำฟิตเนสที่จอดรถคือเพียงพอ นี่การถ่ายมาให้ดูเนาะบรรยากาศภายในโครงการก็คือสะอาด แล้วก็ที่จอดรถเนี่ยก็จอดเป็นระเบียบด้วยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ